รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็จะไปพัทยาแล้ว ช่วงนี้น้ำมันแพงเลยอยากจะลองจับดูซิว่า Lamborghini เนี่ยตอนนี้ถ้าไปพัทยาเนี่ยค่าน้ำมันมันเท่าไหร่ ไปกลับสักทริปเนี่ยนะครับมันกินน้ำมันแค่ไหน
อือหือ พี่ดอมได้ฝากไว้ว่าทุกเศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์มีค่า
อ่า ครับมีค่าครับ
ค่าน้ำมัน
ค่าอะไร ค่าน้ำมัน
โอ้โหเบรกแรง ปล่อยครับ แนบซ้ายไว้ครับ
ซ้ายวะ สะใจไม่ออยอ่ะรอมานานแล้วขอบคุณ Michelin นะฮะ ตอนนี้เราเติมอยู่ที่ลิตรละ ห้าสิบสองจุดสามเก้า บาท เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะขับแบบโหดๆดูว่ากินน้ำมันแค่ไหน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับแม่ออยนะครับ
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะเราก็ปล่อยให้อเล็กซ์เนี่ยยึดครองเขาไป
อ่าถูกแล้ว อ่า
หลายคลิปอยู่ วันนี้เราจะมาทวงบัลลังก์คืนนะคะ อเล็กซ์
อเล็กซ์นะฮะแม่ออยกลับมาแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่พัทยานะครับ
วันนี้
เรามีกิจกรรมไปที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ
ค่ะ
เราจะไปขับรถไปลอง test เกี่ยวกับยางนะครับของ Michelin รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็จะไปพัทยาแล้ว ช่วงนี้น้ำมันแพงเลยอยากจะลองจับดูซิว่า Lamborghini เนี่ยตอนนี้ถ้าไปพัทยาเนี่ยค่าน้ำมันมันเท่าไหร่ ไปกลับสักทริปเนี่ยนะครับมันกินน้ำมันแค่ไหน
อือหือ เอาความแรงของรถสู้ แต่โดนค่าน้ำมันสู้กลับ คันนี้เติมอะไรโซฮอล
คันนี้เติมเก้าสิบห้าธรรมดาครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ปั๊มนะครับ ไปเติมน้ำมันกันก่อนให้เต็มถัง แล้วก็พอวิ่งไปไปใช้งานในทริปนี้ประมาณก็ไปนอนหนึ่งคืน กลับมาพรุ่งนี้เช้าก็กลับมาช่วงบ่ายก็มาถึงกรุงเทพเราก็จะไปเติมน้ำมันอีกทีว่าวันนี้ขับไปไปนอนหนึ่งคืนแล้วขับกลับมานะครับ น้ำมันหนึ่งถังเนี่ยมันใช้ไปเท่าไหร่ มันหมดถังไหมมันเหลือเยอะไหมนะครับ ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง แล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ไปดูกันนะครับ
ว่าเติมน้ำมันครั้งนี้ เราจะได้น้ำกี่ขวด <laughs> เขาบอกไหมอะ
โอเค ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้ว พร้อมที่จะเดินทางไปพัทยา
พี่ดอมได้ฝากไว้ว่าทุกเศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์มีค่า
อ่ะ ครับมีค่าครับ
ค่าน้ำมันนะ
ค่าอะไร ค่าน้ำมัน
ค่ายางนะคะ ค่าสึกหรอของเครื่องยนต์นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะยางนี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทุกการเดินทางเนี่ยล้อก็หมุนไปกับเรา เพราะฉะนั้นการเลือกยางเนี่ยควรเลือกยางที่มีคุณภาพแล้วก็แบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะคะ
อืม
อย่างเช่น Michelin นะคะในวันนี้
โอ้โห นี่แม่ออย tie-in เลยนะเนี่ย อ่าต่างหลังจากที่เราเติมเสร็จนะครับ เราก็จะ set trip เนี่ยนะครับ trip A แล้วก็เซตเป็นศูนย์แล้วนะครับ ส่วน trip B อ่า trip B ก็จะเป็นอย่างนี้ทริปสองนะครับ ตอนนี้เก้าร้อยกว่ากิโลเนี่ยนะครับ โหไม่ไม่รู้ไปวิ่งที่ไหนมา max speed สามร้อยสามสิบ นะฮะเราก็จะทำการ set trip B ให้เป็นศูนย์นะฮะปึ้งอ่าโอเคเป็นศูนย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าหลังจากกลับมาจากพัทยาแล้วจะกินน้ำมันแค่ไหนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ Carzaa ครับวันนี้ผมต้น Carzaa นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับวันนี้ได้รับเชิญจาก Michelin นะครับเขาเชิญมาให้ทดลองยาง Michelin Pilot Sport ห้านะครับเมื่อกี้นะครับก็ได้เข้าไปฟังข้อมูลต่างๆ แล้วน่าสนใจนะครับเป็นยางรุ่นใหม่นะครับที่จะมาแทนตัว Michelin Pilot Sport สี่นะครับดูแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นทั้งในเรื่องของถนนแห้งถนนเปียกนะครับและที่สำคัญตอนที่ดอกยางเหลือประมาณแค่สองมิลนะครับเขาไป test เทียบกับรุ่นอื่นๆของแบรนด์อื่นก็ค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับในงานนะครับวันนี้ก็มีรถหลายๆอย่างหลายๆรุ่นนะครับมาโชว์ด้วยนะครับที่ใส่ยางตัวนี้ซึ่งต้องบอกว่ายางตัวนี้ก็สามารถใส่ในรถหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่รถซีดานเริ่มต้นนะครับไปจนถึงรถยุโรปนะครับรถเบนซ์ บี เอ็ม นี่ใส่ได้สบายนะครับไปจนถึงรถ sport car ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันวันนี้อ่าตอนนี้เราอยู่ในเรื่องด่านของการทดสอบนะครับสนามทดสอบในส่วนของ Gymkhana นะครับซึ่งมันจะเป็นการทดสอบในเรื่องของการเข้าโค้งการเกาะถนนนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีการจับเวลาแต่ละคนนะครับก็มาจับวิ่งจับเวลากันเอาคนที่วิ่งได้เร็วที่สุดเดี๋ยวก็ผมก็จะลงไปขับดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาแม่ออยนะครับไปขับ Gymkhana
จิมจิมคาน่าครับ
Gymkhana นะครับไปกันครับ
ครับไปครับเข้าเกียร์ครับเหยียบเบรกสองทีครับ
โอ้ยลืมเข้าเกียร์เลยนะครับ
อ้าวตายแล้ว
สองทีครับหนึ่งสองไปครับ
หนึ่งสองนะครับ ไปครับ
โอ้โห
ในสนามเราก็จะมีเนี่ยครับ
เปิด
ช่องไพลอนคู่แบบนี้ครับ เราก็จะเข้าช่องนะครับโค้งขวาครับ
นะครับ แล้วก็จะ โค้งขวาแบบไหลไหลๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับไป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 ครับ
โอ้โห
เข้าช่องครับ
ทางนี้คือชิลใช่ไหม
โอเคแล้วก็ยกนิดนึงครับไม่ต้องเบรกครับเลี้ยวเลยครับเลี้ยว
ชิวๆครับ ยกนิดนึง
เลี้ยวเลยครับ
เลี้ยวนั่นแหละครับ
โอ้โห
โอเคเบรกหนึ่งทีเบาๆครับคีปโอเคปล่อยเบรกปล่อยเบรกครับ
อื้อหือ
แล้วก็ไหลครับ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับแล้วก็ใช้คันเร่งเบาๆครับค่อยๆเติมครับค่อยๆเติมค่อยๆเติม
โอ้โห อันนี้คือทดสอบสมรรถนะของเบลหรือว่าของ
เติมไปครับ
ไปครับเข้าโค้งครับ
ล้อเนี่ย
ไปครับ
ขวาไปครับ
โค้ง
ไปขวาไหมครับ
ขวาไปครับแล้วก็ซ้ายครับเป็นโค้ง S ครับ
โกรธอะไรกันมาเปล่าวะพี่
เบรกเข้าช่องหน้านะครับยกอย่างเดียวไม่ต้องเบรกครับเลี้ยว
ยกอย่างเดียวครับ
ยกอะไรครับพี่
ยกคันเร่งฮะใช้คันเร่ง
ยกคันเร่งนะ
ไปครับเข้าช่องเรื่อยๆโอเคชุดไปเบรกข้างหน้าครับ
ไปแล้วค่ะ
ชุดไปครับ
อีกครับเบรกไปแรงเบรก
อืม โอ้โหเบรกแรง
ปล่อยปล่อยปล่อยปึ๊บเบรกปึ๊บปึ๊บปล่อยครับ
อืม เอืองเอืองไอ้เจียว
นี่ครับ แนบซ้ายไว้ครับแนบซ้ายไว้แนบซ้ายไว้
ซ้ายวะ
เข้าช่องเอครับเข้าช่องเอเข้าช่องเอ
เอาตรงนี้ครับ โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้
ครับ
เอ้ยไม่ได้แกล้งอะไรเลยนะครับ
เบานะครับเบา
อันนี้เราเรา test นะครับเรา test นะครับ
นี่คือการ test ยางครับก็ต้อง test แบบนี้นะครับก็เนี่ยครับ
นี่อะไร
เหมือนตัวอะไรไม่รู้อยู่ในกระป๋องเลยอะ
คือการหนึ่งรอบเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นไงครับแม่ออยอ่าเป็นไงครับแม่ออย
ต้องบอกว่า ไร้ทิศทาง
เป็นว่า
วันนี้เราทดสอบของสมรรถนะของเบลวอนโวนะคะ
ดีไหมครับไม่
ไม่ใช่ครับ
โห
ไม่ใช่นะครับเขาทดสอบยางนะครับ
แล้วศักดิ์สิทธิ์มากเลยอ่ะ โอ้โห เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางกายมากเลยนะคะตอนนี้ ถ้าไม่มีเขาเนี่ย เราน่าจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเมื่อกี้
โอเคนะครับนะครับขอบคุณ instructor ด้วยนะครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ค่ะเมื่อกี้เขา ส สติสตังกลับมาแล้วนะคะพ่อแก้วแม่แก้วกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เมื่อกี้นั่งอยู่กับน้องจิ๊บข้างหลังนะคะ
เหรอ
สาวๆ เราเกือบจะได้เสียกันแล้ว เราเกือบจะ
ถือว่ายางเขาเกาะถนนดีไหม
เกาะดีมากเลยคือโค้งเนี่ยไม่รู้ว่าโกรธอะไรมา ไม่รู้ทะเลาะอะไรไม่ทำให้ขุ่นเคืองใจหรือเปล่าล่างแยกขวารถคนละทางกันเลยอ่ะเอออ่ะนั่นคือวอร์ม
คือ อ๋อ เมื่อกี้คือ warm นี่เมื่อกี้ไม่ได้จับเวลานะครับเมื่อกี้ขับลองให้ดูนั่งกันสี่คนนะฮะก็เป็นไงให้เห็น
อ๋อไม่ได้จับเวลา อ๋อเหรออ๋อ ถ้า
เดี๋ยวต้องไปดู GoPro มันจะเหวี่ยงหน่อย
อ๋อก็ต้อง
ว่าเวลาเข้าโค้งมันแรง มันดูสนามมันเล็ก
ก็
แต่ว่าโค้งมันลึกมันก็สนุกดี
ใช่ เรียกได้ว่าสมรรถนะของล้อเนี่ยต้องดีเยี่ยมจริงๆถึงจะเกาะถนนในวิถีที่ขับในระยะสั้นๆและตีโค้งถี่ๆแบบนี้ได้นะคะ
นะ อ่า อ่า นั่นแหละครับผ่านไหมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผ่านไหมครับ Michelin Pilot Sport ห้า
โอ้ ผ่านค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูสถานีต่อไปกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
ไป ให้น้องจิ๊บเข้ามานั่งด้วย
ได้สิจ๊ะ
เป็นสี่คนนะครับ
เอาโค้งคมๆนะพี่ต้น
โค้งคมๆด้วย
โค้งคมๆเบรกหนึบๆอ่า
นั่นแหละน่ากลัว
อย่าให้โดนกลวยนะ
อย่าให้โดนกลวยเลยแน่นอน
อ่าห้ามโดนนะเมื่อกี้จิบลง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องให้ให้คุณใหญ่เขา control เบรกระยะความความเร็วให้หน่อย speed ให้หน่อยนะฮะ
Speed นะครับ ได้ครับได้
เอาน้อยที่สุดนะคะ
ไม่เป็นไรลองลองหมุนไปสักรอบสองรอบเดี๋ยวก็จะเริ่มปรับตัวเองได้
เรา หมุน หมุนนี่
อะไรหมุนคะ
หมุนนี่คือรถหมุน
ก็คือหมายขับขับครับขับ
อ๋อ
อ๋อครับ
รถหมุนไม่ดีครับ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับเดี๋ยวผม
ไม่ดีนะครับ พร้อมผมพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมแล้วใช่ไหมครับเกียร์รอได้ก็ได้ครับ
ใส่เกียร์รอเลยฮะ
กำแน่นๆนะคะ
ไปครับ
เชิญเลยครับ
ไปกันครับ
อ่า
อันนี้ถ้ากล้องไปอยู่ข้างหน้าก็ไม่ต้องสงสัย
รอบนี้วอร์มมือก่อนก็ได้วอร์มมือก่อนก็ได้
รอบรอบนี้ warm ก่อนนะครับ
วอร์มนะ
อ้าว
โค้งคมๆพ่อคมๆ
ฮะ เรารู้แล้วว่าเมื่อกี้เร็วมันขนาดนี้มันไปได้อ่า แต่ตรงนี้เราลอง test ได้
อ่ะต่อเลยครับ
จะได้สองรอบ
กด
หยุดครับ
อ่ะ
ไปเอก
โอ้โ
โอ้ย ผมเร็วไปใช่ไหม
เอาให้หยุดไม่เร็วว่าไม่เร็วกำลังดี
ห เฮ้ย หยุดได้เลยอ่ะ
อืม เป็นไงหนึบกว่าเยอะเลย
ยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ
กระจกนะครับ
อึ๊บโอ้โหสนิท
เฮ้ยเมื่อกี้ระยะเบรกคุณ
เดี๋ยวถ้า
ครับ
ถ้าจะใช้ Data เบรกอีกทีนึงจอดนิ่งกว่านี้สัก เพิ่มสักสองวินะครับ
ได้ครับอ๋อมันอาจจะยังไม่ record
อ่า มันจับไม่ทัน
โอเคเมื่อกี้เรา warm ก่อนครับ เอามาเราหักเลย
เนี่ยเลยครับเข้าเท่านี้เลยใช้พวงมาลัยอย่างเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยคมกว่า ใช่พอขับครั้งนี้แล้วรู้เลยว่า
เฮ้ยเรากลับมาอยู่ที่เดิมได้เร็วขึ้นนะเมื่อกี้อ่าซ้ายซ้ายขวากลับมาที่เดิมเลยเออ
ใช่ไหม เมื่อกี้ผมเบี่ยงน้อยไปไหมครับหรือว่าพอดีแล้ว
เบี่ยงน้อยไปไหม
ชนเสาไหมทำไมผมไม่ได้สังเกตน่าจะ
เบี่ยงไม่น้อยไปหรอครับ
พอดีใช่ไหมครับ
พอดีอาจจะใช้พวงมาลัย
น้อยไป
เร็วไปนิดนึง
เร็วไปเป็นไงครับเมื่อกี้ไปนั่งมาสองคน
จุกอ่ะ
จุกสะใจไม่ออยอ่ะรอมานานแล้วขอบคุณ Michelin นะฮะ
ตรงไหนที่คุณสะใจอ่ะ
ตรงที่เขาให้ ตรงที่เขาให้ซิกแซกเนี่ยแหละครับเออ
เมื่อกี้ก็บอกว่าวิญญาณอยู่ทางซ้ายร่างอยู่ทางขวา
เออ
แล้วแต่ว่ามันกลับมารวมกันได้เร็วนะคะเพราะว่ายางมันอ่ามันเสถียรแล้วก็กลับมาได้
แป๊บเดียว ยางเขา ยางเขาก็ค่อนข้างเกาะได้ดีนะ
ค่ะใช่
ต้องบอกว่ายางตัวนี้คือมันเป็นยางที่ผ่านการใช้มาแล้วให้เหลือประมาณสองมิล
อ่า
เปรียบเสมือนแล้วกันยางที่ ใกล้จะหมดอายุแล้วของ Michelin เนี่ยยังใช้งานได้อยู่
ใช่
ได้ดีเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใกล้หน้าฝนแล้วนะคะ ก็ดอกยางใกล้หมดแล้ว ก็จะต้องเช็คแล้วก็อ่าใช่และที่สำคัญเมื่อไหร่ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ย
ให้ดีนะครับให้ดูนะครับ
อย่าลืม Michelin Pilot Sport ห้า นะคะ
ครับผมอ่า
เหมาะกับแม่บ้านอย่างเรานะใช่ไหมคะ
อ่า save save ไว้ก่อน
อ่า
save ไว้ก่อนนะครับ
รักเมียนะคะ อยากให้เมียขับรถปลอดภัยใช้ Michelin ค่ะ
ต้อง ได้อย่าลืมนะครับรักเมียนะครับ
<laughs>
อ่ะแล้ววันนี้ก็จบทั้งสามสนามแล้วนะครับทั้งส่นามเอ่อจิมคาน่านะครับสนามเปียกนะครับแล้วก็สนามที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ
ใช อ่าสนามแห้ง
แห้งนะฮะสนามสนามไหนชอบใจที่สุด
ต้องสนามแห้งเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โหนะ
หน้าซีดเลย
น่าซีดเลยโอเคงั้นวันนี้เราก็
<laughs> โอ้ย สนุกค่ะ
จบภารกิจเราแล้วนะครับ
ใช่แล้วก็มันมากเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าแลมโบเรากินน้ำมันแค่ไหน
วันนี้เต็มอิ่มมากค่ะ กับสามสนาม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า
ยังไม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเติมน้ำมันกันต่อ
อ้อโอเค ได้ได้ได้
โอเคนะฮะ
ได้
เอาละครับตอนนี้เราก็ขับรถกลับจากพัทยาแล้วตอนนี้อยู่กรุงเทพแล้วนะครับเราก็กำลังจะเติมน้ำมันจะได้รู้ว่าทริปนี้หมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่เอ่อตรงนี้ให้ดูนิดนึงว่าทริปนี้นะครับเราวิ่งไปทั้งหมดนะครับสามร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเติมน้ำมันกี่บาทนะครับแต่ทริปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเนี่ยใช้น้ำมันประมาณครึ่งถังแต่ทริปนี้ขับโดยโหมด Strada ก็คือโหมดนี้ไม่ได้ขับเอ่อขับโหมดนี้แล้วสลับกับโหมดสปอร์ตนิดนึงส่วนโหมด Corsa เนี่ยโหมดเนี้ยเสียงจะดังขึ้นมาหน่อยเนี่ยไม่ได้ขับเลยนะครับโหมดนี้ก็จะแบบขับชิลๆตลอดเลยซึ่งราคาน้ำมันวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเอ่อเอาตัว Supreme Plus เต็มถังครับผม
เต็มถังนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ลิตรเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ห้าสิบสองบาทสามสิบเก้าสตางค์ค่ะ
ห้าสิบสองบาทสามสิบเก้าสตางค์โอเคครับผมเต็มถังครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะกินกันเท่าไหร่กันโอเคครับตอนนี้ก็ได้ผลการเติมน้ำมันแล้วนะครับตอนนี้เราวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยสามร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งกิโลเมตรตอนนี้เราเติมอยู่ที่ลิตรละ ห้าสิบสองจุดสามเก้า บาทใช้เงินไปทั้งหมดนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทในทริปนี้นะครับใช้น้ำมันไปเอ่อ สี่สิบสี่จุดแปดห้าหก ลิตรเอ่อเฉลี่ยแล้วนะครับเอ่ออยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง กิโลเมตรต่อลิตรก็โอเคนะสำหรับเจ็ดกิโลเมตรกว่าๆต่อลิตรเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ Lamborghini นะครับกินน้ำมันอยู่ที่กิโลละ เจ็ดจุดสองห้า บาทแต่ต้องบอกก่อนว่าทริปนี้ไม่ได้ซัดเลยขับแบบประมาณร้อยร้อยต้นๆนะครับวิ่งเรื่อยๆร้อยต้นๆ Corsa ไม่ได้ขับเลยอ่า sport mode ก็น้อยนะครับเพราะว่าวันนี้มากับแม่ออยก็ต้องขับแบบ Strada นะครับก็ขับนุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับทริปนี้มันจะดูค่อนข้างประหยัดสำหรับตัวผมนะเพราะว่าน้ำมันยังครึ่งถังอยู่เลยนะครับยังไม่ได้หล่นต่ำกว่าครึ่งถังเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราซัดกันเยอะๆเนี่ยไปถึงพัทยาเนี่ยน้ำมันอาจจะเกือบๆครึ่งถังแล้วนะครับที่หมดไปนี่ก็เป็นความรู้แล้วกันสำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่า Lamborghini ไปพัทยาเนี่ยมันกินน้ำมันแค่ไหนนะครับในการขับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้คือขับแบบ safe safe เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะขับแบบโหดๆดูว่ากินน้ำมันแค่ไหนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ขอขอบคุณทาง Michelin นะครับที่เชิญพวกเราไปทดสอบยางนะครับ Michelin Pilot Sport ห้านะครับยางตัวนี้มีประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นเก่า แล้วก็แบรนด์อื่นๆที่เขา test ให้เราเห็นนะครับในเรื่องของถนนเปียกถนนแห้งและที่สำคัญเนี่ยยางตัวนี้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่ายางรุ่นเก่าๆนะครับได้มากขึ้นแม้กระทั่งตัวของยางเนี่ยเหลือน้อยแล้วนะครับก็ยังประสิทธิภาพยังใช้ได้ดีเหมือนยางใหม่ๆเลยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คาซ่าด้วยครับวันนี้ผมและแม่ออยลาไปก่อนนะครับแม่ออยครับ บ๊ายบายครับ